พี่มีพี่น้องทั้งหมดกี่คน
6-7 คนเสียไปคนหนึ่ง
7 คนอืม
อืม
อืม
แล้วก็พ่อก็ไปกู้หนี้ยืมสินมาแล้วทีนี้ดอกทบต้นต้นทบดอก
ค่ะ อือฮึ
จนพี่ประสบความสำเร็จในเพลงเลิกแล้วค่ะพ่อเป็นหนี้เกือบล้าน สมัย 24 ปีที่ผ่านมาเกือบล้าน
โอ้ย
เยอะมาก
เป็นเงินเท่าไหร่
เยอะ
ถือว่าเยอะนะ
เยอะ
มาก
อืม
มากนะ 24 ปีที่แล้ว
พี่ไปโปะหนี้ให้พ่อหมดเลยพี่อยู่วงการมา9 ปีอะเราก็เก็บไป 30,000 50,000เอาไปให้อย่างเงี้ย
อืม
มันก็ไม่ได้งดลงเลยอะมันไม่ได้ลดลงเลยอะ
มันเป็นเงินที่เขาใช้ในประจำวัน
เดือนหนึ่งส่งไป 30,000เดือนหนึ่งส่งไป 30,000สมัยนั้นก็แย่แล้วนะเจ๊นะเราไม่ได้มีชื่อเสียงนี่
เยอะมากโหเยอะมาก
30,000เยอะมากเนาะพี่
เยอะมาก
ค่ะ
ก็อย่างเงี้ยมันก็ไม่เคยลดเลยต้นก็ไม่ลดดอกก็ไม่ลดอะไรก็ไม่ลดทีนี้ต้นทบดอกมันก็
อืม
พี่จำได้ว่า800,000 กว่า
พี่ไปโปะให้หมดเลย
พี่หอบเงินเลยพี่เก็บเงินพี่ถามพ่อกับแม่เลยว่าพี่ไม่ส่งยับส่งย่อยละ
อืม
เอาเป็นก้อนไปเลย
ไปเลยไปคนเดียวแล้วมีอยู่คนหนึ่งคิดดอก125อี ขอโทษนะ ไปคุยเลยป้า
นึกออกโห25แพงมากอะพี่
ได้มาเยอะแล้วป้าต้องหยุดดอกเดี๋ยวนี้นะหนูจะโปะให้ถ้าป้าไม่หยุดหนูไม่ให้นะ
อืม
เพราะไม่มีหลักฐานอะไรเลยกูขู่แม่งเลยอย่างนี้เลย
อืม
ยอมป้าคนนั้นนะประมาณ300,000 กว่า
อืม
อืม
โหดมาก
โหดมาก
เหรอ ซึ่งก็เลยบอกว่าไอ้คำว่าไม่มีกินมันเป็นเรื่องปกติของพี่
เป็นเรื่องปกติอย่าให้พูดเลยมดดำคือเรากินกลอยแทนข้าวอ่ะ
กลอยที่เขาทำข้าวเหนียวกลอยเนี่ยนะ
ถูกต้องอันนั้นมันอิ่มท้องแม่ก็จะไปขุดตามไร่ตามปวกตามนามาแล้วก็มาเหยียบเหยียบให้น้ำ
ให้ยางมันออกน้ำเมามันออก
เมา น้ำเมามันออกแล้ว
มันต้องมีขั้นตอนบีบต้องมาคั้น
พอ ใช่
อ๋อเหรอ
แล้วก็ต้องให้น้ำไอ้น้ำเมามันหยดลงมาเอาใส่ตะแกรงตื่นเช้ามาเอามันแห้งก็เอามันนึ่งให้ลูกกิน
ไม่งั้นเดี๋ยวเมานะหนู
มีอยู่วันหนึ่งน้ำกอยออกไม่หมดอีดอกเมาทั้งบ้าน
อ๋อ
ลูกนั่งเมา
อันนี้จริงจริงหรือเปล่าเนี่ย
แม่ก็ต้องเอาน้ำเกลือมาให้กินเพื่อทำเมา
มันเมาเหรอพี่
ไม่มันมียางมัน
หนู
มันจะมียาง
มียางที่ทำให้
เนี่ยเจ๊เข้าใจ
ที่
เมา
เลยมาพูดอย่างนี้เขาจะเข้าใจแล้วเขาเก็ตเลย
อ๋อ เออ
เออ
เออเราเคยจะกินแบบเนาะ
เราเคยกินแบบที่มันเป็นข้าวเหนียวกลอยอร่อยอร่อยใส่น้ำตาลแล้ว
เออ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 
เออ
เขาคั้นเขามีวิธีการคั้นแล้วคั้น
ใช่
อ๋อ
น้ำยางมันออกน้ำเมามันออก
เออเพิ่งรู้
พี่จนถึงทุกวันพี่ก็ยังถามตัวเองทุกวันเรามีบ้านได้ยังไงอะ
อืม
ใช่แต่มดดำ
จริงๆขนาดพี่เป็นอาภาพรที่ประสบความสำเร็จอยู่ขนาดพี่ยังถามตัวเองว่า เรามีบ้านขนาดนี้ยังบางทียังไม่เชื่อตัวเองเลยจริงไหม
เมื่อก่อนจะรู้สึกอย่างนั้นแต่เดี๋ยวนี้รู้ตัวเพราะว่ามันมีสติมากขึ้นพอเราทำงานเราเหนื่อยเราอะไรเรามโนอะเด็กคนหนึ่งบ้านนอกไม่มีความรู้
อืม
ไม่ได้มีทรัพย์สมบัติเหมือนมดดำพ่อให้มา
มันเหมือน เกินฝันเราเนาะ
เกินฝันนะมดดำจริงๆ
มันเกินฝันมาถึงจุดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ต้นทุนเราไม่เหมือนคนอื่นเราต้องทำเองพี่ไปเมืองนอกกับอาจารย์ทีนะไปพี่ไม่เคยไปเมืองนอกเลยนะ 6-7 ปีที่ผ่านมาที่คบอาจารย์เนี่ยอาจารย์เนี่ยทำให้พี่เสียคน
อ่ะ
เสียคนตรงไหนก็ดีได้ด้วยเสียด้วยเสียเงินไงแต่ได้ความรู้
อืม
เราไปกันนะไปก็ลองกินอยู่ดีกินดีปีนั้นเกือบล้านเนาะเฉพาะปีใหม่ที่ไปอ่ะเราไปกันโอ้โหกินต้อง
ค่ะ
number one ทุกอย่าง number one
อืม
ให้กำไรชีวิตหนู
โรงแรมก็ต้อง number one กำไรชีวิต
ครั้งหนึ่ง
ทำงานมาแล้วเนา
เพราะมันไปเห็น
เหนื่อ
ะ
อะไรมาเหมือนเราเปิด
ยนะ เราไม่ได้ใช้บ่อยๆไม่
อ่า
เด็กคนนึงแบบถ้ามีบ้านกูก็อยากทำแบบว่ากูเป็น
เป็นไรหรอก
เจ้าหญิงสักหน่อยได้ไหมวะ
อ่
อื
อะไรเงี้ย
ม
า
ห้างที่เราไปอะพี่ก็เลยอยากทำโถงของพี่
ก็จะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยมาใส่ความฝันของพี่
มาใส่ความฝันก็นี่เนี่ยคือความฝันจริงๆมดดำ
ดูโอโมดูโอโม
อืมโด
ดู
ทุกคน
โม
โอโม
อย่าด่าเราเลยเราทำมามันเหนื่อยเหนื่อยโคตรๆชีวิตคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่ง
อื ม
ที่ทำมาแล้วอยากสนองนี้ตัวเองไงไอ้ห่าปีนี้เราก็50เข้า51แล้ว
อืม
ลูกผัวก็ไม่มีความสุขก็ให้แต่คนอื่นมาโดยตลอด
อ่า
อืม
ทำไมเราอยากทำความสุขให้ตัวเองได้บ้าง
จะมีอ่า
อืม
เข้าใจ
แล้วเราก็ไม่อยากเป็นหนี้
อืม
จริง
ทำด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรา5 ปีมดดำพี่ทุ่มนะทั้งบ้านทั้งวัด พี่เนี่ยสองที่เนี่ยแต่พี่อยากจะให้วัดมากกว่าบ้านวัดจะเสร็จแล้ว
วัดจะเสร็จแล้ว
วัดจะเสร็จแล้วโบสถ์จะเสร็จแล้ว บ้านกูยังอยู่แค่นี้มดดำโคมไฟนะมดดำนะคนนี้นะ
โอเค
ใกล้แล้ว
สัญญา
โอเค
ใกล้แล้ว